ความรักครั้งแรกเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ก็เออจะเริ่มยังไงดีนะ
ถือถือเป็นถือเป็นครั้งแรกไหมจ๊ะ
จริงๆก็หนูเคยมีแบบเหมือน puppy love ตอนอนุบาลสามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
อนุบาลสาม
เรียกเป็นความรักได้ไหมคะอย่างนั้น
เด็กเด็กไปไหมลูก
เออเหมือนแบบชอบชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่าจะเป็นเพราะว่าเหมือนแบบหนูเรียนโรงเรียนหญิงล้วนมาตลอดอะไรเงี้ยค่ะตั้งแต่ปหนึ่งยันมหกก็สิบสองปี
ค่ะ
แล้วพอเรามาเข้า เอ เอฟ ปุ๊บเนี่ยเราก็ช่วงหนึ่งที่แบบว่า จะเรียกว่าอะไรอ่ะเออ เราได้แบบเหมือนต้องร้องเพลงคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมก็ได้ร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลงคู่กับพี่พี่เขาอะไรอย่างเงี้ยก็มีความรู้สึกที่ดีต่อกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อื
อืม
ใช่
มค่ะ
มันก็เลยเหมือนเหมือนว่าเป็นความรักที่เกิดขึ้นในบ้าน เอเอฟ
ค่ะค่ะก็เป็นความรู้สึกดีๆที่เกิดขึ้นค่ะ
ตอนนั้นไปไปแบบปิ๊งอะไรยังไงคนนี้
น่าจะเป็นเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในบ้าน เอ เอฟ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ก็พี่เขาก็น่ารักแล้วเขาก็เป็นคนแบบเหมือนก็ใส่ใจเราอะไรก็ดูแลเราในบ้านอะไรค่ะเขาโตกว่าเราอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งจริงๆมันก็มันก็น่าจะดีนะแต่ปรากฏว่ามันกลายเป็นกระแสดราม่าหนักมากเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือทุกอย่างที่เกิดขึ้นในบ้าน เอ เอฟ มีกล้องอยู่ประมาณสามสิบแปดล้านตัว
ใช่ค่ะ <laughs> ทุกมุมเลยค่ะใช่
ถูกไหมทุกมุมนั้นแต่เขาไม่ได้ทำอะไรไม่เหมาะสมนะฮะแต่มันมีซีนที่แบบเหมือนบังเอิญมั้งนิ้วเกี่ยวกันอะ
ใช่ค่ะ <laughs> ก็มันอาจเป็นจังหวะที่เหมือนแบบเหมือนเราจะต้องร้องเพลงคู่กันแล้วเราจะต้องเหมือนอยู่ตัวติดกันตลอดซ้อมด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีความแบบ
ค่ะ
spark กันนิดหน่อยอะไรเงี้ยอืมบ้างเนี่ยก็อาจจะมีเหมือนแบบมันก็จะมีเอ่อคือครูที่เขาเป็น
อื ม
choreograph อะค่ะสอน dance อะไรก็จะบอกว่าเออเราจะต้องแบบบนเวทีต้องทำอะไรบ้างต้องจับมือกันต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะเป็น feeling นั้นออกมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เวลาเนาะเวลาจับภาพอะค่ะคือเราหนูอะอยู่ในบ้านเราจะไม่มีทางรู้เลยว่าข้างนอกเกิดอะไรขึ้นอันนี้อันนี้เป็นเรื่องจริงคือเราไม่รู้เลยว่ากี่โมงแล้วข้างนอกเกิดอะไรขึ้นใครจะว่าใครจะชมใครจะด่าเราเราไม่มีทางรู้อะไรเลยนอกจากว่ามันเป็นกระแสที่หนักมากจนถึงขั้นว่าจะต้องมานั่งคุยกันแหละว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งในกรณีนี้เป็นกระแสหนักมากถึงขั้นต้องนั่งคุย
ค่ะ ก็ประมาณหนึ่งค่ะใช่
เพราะอะไรอ่ะคือพี่พี่อ่านสารภาพนะพี่จำไม่ได้นะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้อยากจะรื้อฟื้นด้วยเหตุผลที่ที่ที่มีเจตนาไม่ดีแต่นึกในใจว่าถ้าเราเป็นคนดูเราน่าจะนึกในใจว่ามันจะต้องแบบจิ้นกันจิ้นกันอ่ะแต่ปรากฏว่ามันเป็นกระแสที่ไม่บวกเหรอตอนนั้น
ค่ะ
ก็คือพอพี่อันน่าจะเข้าใจมุมแบบว่าแฟนคลับใช่ไหมคะก็จะมีคนที่เชียร์เราคนเดียวเชียร์คู่
อืม
เชียร์เดี่ยวฝั่งนู้นเชียร์อะไรมันก็จะมีหลากหลายกลุ่มมันก็จะมีแบบทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยคนที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วไอ้เอ่อ week ที่เป็นคู่จิ้นเนี่ยมันก็จะมีแค่ week เดียวอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ได้มีทุก week เลยค่ะแล้วพอเหมือนมันเกิดเกิด week นี้ขึ้นมาปุ๊บมันก็เลยเป็นกระแสที่แบบหูคนแบบความเป็นคู่จิ้นมันก็จะกระแสแรงกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมประมาณ
อืม
อืมค่ะ
นั้น
เขาก็เลยมามีการเตือนกันว่าหยุดแยก
ตอนนั้น
อ่าใช่เพราะว่าเหมือนคู่เราค่อนข้างจะแบบกระแสแรงกระแสแบบหูคนแบบชอบเยอะมากแล้วก็คนก็เกลียดก็เยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะคนไม่ชอบก็เยอะอะไรประมาณนั้นค่ะซึ่งหนูก็ไม่รู้
หมั่นไส้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่า
detail ตรงนั้นเพราะหนูไม่รู้อะไรเลยรู้แค่ว่าเออแค่แบบเหมือน เราแบบผู้หญิงอ่ะ
ซึ่งพอตอนเรียกไปเตือนหลังจากนั้นเราก็ต้องวางตัวคือเราก็ต้องห่างๆกันไปเลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ก็ตอนนั้นหนูเด็กมากค่ะพอพอหนูเจอแบบผู้ใหญ่มาเตือนปุ๊บหนูก็แบบอุ้ยทำยังไงดีก็เลยห่างเลยค่ะคราวนี้ห่างแบบครั้งที่จะเจอทุกครั้งที่จะเดินหรือจะเจอกันเนี่ยก็จะแบบเหมือนเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยก็แบบไม่ไม่ไม่ให้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบแยกกันนิดนึงอะไรเงี้ยก็ชัดเจนนี่ก็ชัดเจนเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นความรู้สึกแบบเด็กๆเนาะในการในการที่เราตัดสินใจทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วจริงๆจากนั้นได้ได้ย้อนกลับมาคบกันแบบเป็นแฟนกันแบบจริงจังอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ก็ พอพอจบเอฟไปแล้วค่ะก็ก็แล้วก็คุยกันก็ยังคุยกันเหมือนเดิม